จากจุดเริ่มต้น ของการสร้างตัว ทุ่มเท ฝ่าฟัน ทำตามความฝัน จากรุ่น สู่รุ่น อย่างไม่มีวันหยุด เราขอขอบคุณทุกคนที่ต่อสู้ด้วยกันมาตลอด สี่สิบ ปี จนทำให้ตลาดสี่มุมเมือง กลายเป็นศูนย์กลางค้าส่งชั้นนำของเอเชีย เป็นต้นแบบตลาดค้าส่งระดับโลก เราจะพัฒนาต่อไป ไม่หยุดนิ่ง เพื่อเป็นแหล่งอาหารของคนไทยทั้งประเทศที่ครบครัน และสะดวกสบายยิ่งขึ้น พร้อมดูแลเมืองของเราให้น่าอยู่และยั่งยืน สร้างอาชีพให้กับชุมชน สร้างฝันให้กับคนรุ่นใหม่ สร้างชีวิตใหม่ เพื่อนใหม่ และค้าขายยังมีความสุข สี่มุมเมือง คือเมืองแห่งโอกาสสำหรับทุกคน เราครอบครัวสี่มุมเมือง จะช่วยกันสร้างอนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนไปด้วยกัน